สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ คนไทยทุกคนวันนี้ผมได้มีหน้าที่มาคุมการเลือกตั้ง ที่ห้องสมุดอำเภอที่ผมทำงานอยู่ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งครั้งสุดท้าย ระหว่างทรัมป์กับโจไบเดนไม่รู้ว่าใครจะได้ เพราะคะแนนมาสูสี ตอนนี้ที่นี่เวลาเก้าโมงสิบนาทีตอนเช้า ทุกคนก็เริ่มเข้ามาประชาชนเริ่มเข้ามาคัดเลือก แถวยาวเหยียดเลยวันนี้ ตอนนี้มีทำงานกับลูกน้องลูกน้องมีสามคนวันนี้เป็นผิวดำ ผมเป็นหน้าที่คุม พอวันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ถึงจะไป ถึงจะพักร้อน ช่วยเข้าวันวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก่อนที่ผมจะเกษียณ ผมจะเกษียณเดือนหน้า แต่ยังไม่รู้ว่าวันเวลา เพราะเขายังไม่พลูบมา วันนี้คนเยอะจริงๆ ผิดแปลกกว่าทุกครั้งที่มีการคัดเลือก เอาละครับ ผมก็ให้ดูภาพแค่นี้เป็นเป็นที่ เข้าใจกัน คนเยอะจริงๆ เที่ยวนี้ เดี๋ยวผมจะออกไปดูข้างนอกหน่อย ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพบกับผมใหม่ครับ